โอเควันนี้ก็มีปัญหาจากเด็กยุคใหม่แต่สงสัยในเรื่องราวของรถซิ่งยุค เก้าสิบ นะครับผม จากป๋อมครับนะฮะอ่านหนังสือ เอ็ก โอ เล่มเก่าๆของพ่อแสดงว่าคุณพ่อเล่นรถนะครับขอบคุณมากสมัยก่อนจะมีการเปลี่ยน Air โฟร์ นะครับอย่างเช่นเครื่อง สี่ สูบ เอส อาร์ ซี เอ อะไรก็แล้วแต่เปลี่ยน Air โฟร์ เป็นของ วี จี สามสิบ แต่ก่อนเนี่ย Air โฟร์ เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กตาม ซี ซี เครื่องยนต์พอไป modify เครื่องเนี่ยเทอร์โบมันโตขึ้น Air โฟร์ เดิมเนี่ยกลายไปไปขวางทำให้เทอร์โบดูดแล้วมันเกิด vacuum คือพูดง่ายคือมัน flow ไม่พอ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น Air โฟร์ ของ วี จี สามสิบ สามร้อย แซด เนี่ยซึ่งตัวมันโตบางคนบอกทำไมไม่ใช่ของ อาร์ บี ยี่สิบหก อาร์ บี ยี่สิบหก มันเป็นสองตัวมันเป็นเล็กสองตัวแต่ วี จี สามสิบ เป็นตัวใหญ่ตัวเดียวเพราะนั้นแล้ว เขาก็เลยเอาตัวนี้มาใช้เพื่อให้อากาศเข้าเทอร์โบได้มากขึ้น นะครับไม่ใช่ Air โฟร์ ของเดิมไม่ดีนะครับเขามีเหตุผลตรงนี้ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วใส่ Air โฟร์ ใหญ่แล้วแรงเลยไหมไม่แรงพังด้วย นะครับซึ่ง เวลาเปลี่ยน Air โฟร์ เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยผมหมายถึงว่าเปลี่ยน Air โฟร์ อย่างเดียวนะเพิ่ม boost ไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยคือพออากาศเข้า Air โฟร์ ที่มันใหญ่ขึ้นเท่ากับว่ามันจะ drop drop ความเร็วลง Air โฟร์ อ่านได้ว่าอากาศช้าลงนะครับมันอ่านจากอุณหภูมิเป็น hot wire นะครับ เป็นขดลวดความร้อนอ่ะอากาศไหลช้าลงขดลวดร้อนขึ้นมันจะนึกว่า ใช้รอบน้อย มันจะสั่งจ่ายน้ำมันบางนะครับเครื่องก็จะพัง แต่ทำไมที่เขาทำกันเนี่ย มันไม่พังหรือมันแรงเพราะเขาโปรแกรมกล่องเรียบร้อยแล้ว นะครับผมไม่ใช่เอายัดเข้าไปอย่างเดียวแล้วไปวิ่งแล้วมันจะได้ผลนะครับอันนี้มันต้องทำหลายหลายอย่างควบคู่กันนะครับซึ่งสมัยก่อนโคยาม่าเนี่ยเขาก็ รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรนะครับมันต้องทำหลายหลายอย่างควบคู่กันอย่างที่เขาบอกนะฮะฝังเข็มคืออะไร นะครับเป็นศัพท์ที่เรียกในสมัยนู้นนะฮะคือฝังเข็มนี่ก็คือการฝังหัวฉีดก็จะเป็นหัวฉีดนี่แหละมาฝังตรงท่อร่วมไอดีไอ้ท่อก่อนท่ออินเตอร์ เนี่ยก่อนเข้าท่อไอดีก็จะมาปักไว้ถามว่าปักไว้ทำไมก็คือเพิ่มน้ำมัน นะครับเพื่อสมัยก่อนมันไม่ได้มีหัวฉีดใหญ่เหมือนสมัยนี้ นะครับก็ก็ฝังกันอย่างนั้นแหละสมัยก่อนก็เล่นกันอย่างนั้นจริงๆบางทีก็ใช้ pressure switch คือ boost มาปุ๊บสั่งหัวฉีดโปรย อ่าถ้ามีตังค์หน่อยก็ไปซื้อพวกกล่องไอ้พวกที่เป็นพวกสมัยก่อนเนี่ยฮิตฮิตก็ Liebig Geddy Liebig ก็ปรับปริมาณเอาหนาไปก็ลด อ่าปรับตาม boost ปรับตาม response อะไรเงี้ยมันก็จะมีให้เล่นแต่ว่าก็ได้คงได้ระดับหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับป๋อมครับที่สอบถามปัญหารถยุคเก้าสิบเข้ามานะครับ เจอกันใหม่นะครับครั้งหน้าสามนาทีกับ พี สี่ภาค